สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้พบกับข้าวตอกและพี่สาคูมาในชุดลายเก็บขนจากร้านอินดี้หมาฟุ่มเฟือยนะพี่ๆ
วันนี้ป้าพาเด็กๆมาเที่ยวท้ายเขื่อนป่าสักนะพี่ๆเขตวังม่วง
เป็นที่ขึ้นชื่อว่านิวซีแลนด์แห่งเมืองไทยเลยนะมาดูแพะวัดสันว่าบ่เห็นดอกแพะแต่เอาบรรยากาศมาให้พี่ๆเบิ่งนะบรรยากาศสวยมากๆเลยนะพี่ๆตรงข้างหน้าก็เป็นน้ำนะน้ำท้ายเขื่อนที่มันลดลงไปนะพี่ๆแต่ว่าตอนที่เราไปถึงอะก็ยังแดดจัดเลยนะพี่ๆใช้ร่มรถในการพาพาเด็กน้อยเขาห่มกับห่มรถนั่นแหละพี่ๆเนี่ยมันเป็นเวลาสี่โมงเย็นนะพี่ๆสี่โมงเกือบห้าโมงเย็นนะแต่แบบโอ้โหแดดนี่สุดยอดเลยนะพาเด็กๆออกไปเดินได้แป๊บนึงนะแล้วก็เขาล่มไปกินน้ำอยู่ดีนะพี่ๆจนข้าวตอกมันต้องได้ถอดชุดนะพี่ๆก็คือเหมือนมันอึดอัดเลยนะข้าวตอกก็อึดอัดชุดเลยนะพี่ๆด้วยข้าวตอกที่ขนหนามากๆพอใส่ชุดเข้าไปนี่โอ้โหนึกว่าแหนมเมืองว่าถอไปหัดติ้วเลยนะพี่ๆสังเกตดีๆนะบางครั้งข้าวตอกมันก็คงรำคาญสุดนะนะพี่ๆหลังจากกินน้ำเสร็จแล้วก็พาออกไปเดินใหม่นะพี่ๆไปเดินไปเอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากอ่ะพี่ๆด้วยนะก็คือแบบนานๆเราจะไปทีนานจริงๆนะพี่ๆนานแบบเป็นปีสองปีเลยนะถึงพาข้าวตอกกับพี่สาคูไปอีกรอบเนี่ยพี่ๆก็คือพากันเดินเล่นอยู่อย่างนี้นะตอนแอนพาเด็กๆไปอ่ะก็คือคนอ่ะยังไม่เยอะเลยนะพี่ๆแต่มันจะมีอีกฝั่งนึงนะที่ว่ามีแพะอยู่อ่ะอ่าคนก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นแหละแต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่จนแบบเย็นเย็นเย็นเกือบหกโมงเลยนะพี่ๆพอแดดล่มล้มตกอ่ะแดดล่มล้มตกจริงๆอ่ะคือพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วคนถึงได้พากันลังไปนะพี่ๆข้างหน้าที่พวกพี่ๆเห็นนะก็คือน้ำนั่นน่ะพี่ๆมันเป็นน้ำนะก็พาข้าวตอกไปวิ่งใกล้ๆนะโอ้โหข้าวตอกมันเห็นน้ำมันก็แบบคงคิดแหละว่าเจ้าของจะได้เล่นน้ำแต่สุดท้ายไม่ได้เล่นนะพี่ๆป้าก็พาสองแสบวิ่งอยู่อย่างนี้นะพี่ๆแอนน่ะจับป่าข้าวตอกส่วนพี่นโมพี่นโมก็จะจับอาสาคูนะพี่ๆนโมก็จะพาสาคูเดินเล่นอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะพี่ๆก็พาเด็กๆวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเอาบรรยากาศมาให้พี่ๆดูนะว่าเออนานๆทีเราจะได้ไปนะเออบรรยากาศสวยๆแบบเนี้ยหลังจากนั้นเราก็พาเด็กๆอ่ะมานั่งที่ร่มรถนะพี่ๆมากินน้ำเพราะว่ามันร้อนมากๆเลยนะพี่ๆก็เลยพาเด็กๆเข้าร่มนั่งพักกันก่อนนะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะพี่ๆแล้วพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย